สวัสดีนะครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็จะมาพบกันต่อนะฮะกับเกม LIMBO นะฮะว่า หนุ่มน้อยดักแด้เรานะฮะจะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะเราก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับผม เจ้าหนูลูฟี่กับการผจญภัยโลกแคนดี้นะฮะนี่ครับผม นี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่มัน เหี้ยลูฟี่ตาย นั่นแหละฮะเราต้องแก้ตัวนะฮะ มึงมีแรงกระโดดไหมเนี่ยกระโดดไปครับ ย่อ นี่มันคือ ก้อนขี้วัวยักษ์นะฮะ ตายแล้วเอียนี่มันคือมหากรรมการตาย เรามีรอบแก้ตัวนะฮะรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะฮะผมจะเอาจริงนะฮะจะไม่เล่นแล้วนะครับ จะเอาจริงนะฮะ นี่ฮะนี่คือแมลงกุนจีนะฮะเวลาเอ้ยทุย แมลงกุนจีนะฮะเวลากิ้งขี้วัวนะฮะเราจะต้องกิ้งกันอย่างนี้นะฮะผมขี้วัวยักษ์นะฮะก็ต้องกิ้งกันอย่างนี้ ไม่นะ กูเห็นแล้วกูเห็นข้าแล้วไม่นะ จะตามมากินกูอีกหรือ ปล่อยให้กูเป็นมนุษย์ดักแด้อย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่นะเจ้าแมงมุม ไม่นะ ไม่ เอ้ยไม่ถึงเย้ย ไม่เป็นไรนะฮะเอาใหม่ครับ มนุษย์ดักแด้เรานะฮะก็ กระโดดไม่ค่อยจะดีนะฮะเราก็ต้อง เอากันใหม่นะครับผมเวลากระโดดนะ มา แล้วไอ้แมงมุมเฮียนั่นมันมาจากไหนของมันวะ เมื่อกี้ก็ไม่มีนะเนี่ยมองดูก็ไม่มีนะฮะ หรือมันเห็นเราหนีมันจากรังมันได้ เจ้าสไปดี้ ก็เลยตามมาล้างแค้นนะฮะนี่คือหนังฆาตกรรมแมงมุมนะฮะเป็นหนังฆาตกรรมของแมงมุมนะฮะการตามล่านะฮะ คราวนี้เราจะต้องรอให้มันใกล้หน่อยนะฮะเจ้าขี้วัวยักษ์ก้อนนี้นะฮะก็ ไม่มีพลาด โอ้ ตายไหม ไม่ตายนะโอ้โหลูฟี่เราเป็นยางนะฮะจะมาตายได้ไงนะฮะใช่ไหมฮะ นี่นะมีขนเฮียอะไรติดหัวเนี่ยลูฟี่ขนเฮียอะไรติดหัวเนี่ย ขนเฮียอะไรก็ไม่รู้นะฮะติดหัวนะครับผมก็ต้องไปคิดกันเฮ้ย ในที่สุดนะฮะเราก็เจอแล้วนะครับ พี่สาวของเรานะฮะที่หายตัวไปเฮ้ย เฮียกับดัก โหหลอนเลยอะเจอตุ๊กตาตัวเนี้ยแม่งผมหลอนอะ กับดักเฮียไอ้เหี้ย ตาย ไอ้เหี้ยตายสนิท ไอ้เหี้ยไม่เห็นนะฮะว่ามีกับดักอยู่ข้างบนนะฮะ ไอ้เหี้ย ตอนนี้นะฮะก็ต้องใช้ความฉลาดนะฮะ ของเนี้ยมันดิเฮ้ยมันจะหล่นมาแล้ว ไม่พ้นนะฮะ ผมรู้ต้องกระโดดหลบแล้วผมว่ามันต้องกระโดดหลบหรือไงสักอย่าง ฮึบ นะฮะไม่ไงไม่แดกกูหรอก กระจอกอย่างมึงอะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นทาซานอีกแล้วนะครับผม มานะโห ฮิ โห โอ โห ฮิโฮฮิโอ นี่ น้องลูฟี่แล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นลูฟี่คนเดิมแล้วนะฮะไม่มีขนยุยี่ยุเยติดหัวแล้วนะฮะ ก็จะเป็นยังไงนะฮะต้องไปดูกันต่อนะฮะกระโดดย่อง ไงนั่งมองย่องมองในเมียวย่องมองเมียวมองมองเมียว ผมเป็นอะไรที่ง่ายมากอ่ะมีอะไรยากกว่านี้ไหมอ่ะ เก๋แค่กระโดดตามซอกตึกอ่ะมันง่ายอ่ะมันง่ายเกินไปหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้โหเกือบนะฮะโอ้โห ขนตูดลุกเลยนะฮะตรงนี้นะฮะโอ้โหเกือบ ไม่น่าไปท้าทายมันเลยเอา เฮ้ย เกือบนะฮะ ใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ ใจเต้นตุบๆอ่ะ อุ้ย โอ้เป็นไงเฮ้ยโอ้โหไม่ได้แดกกูหรอก กูหลบทันนะ ผ่านแบบใสๆอ่ะลูฟี่อ่ะ ชนะแบบใสๆอย่าบอกนะเป็นซอกไม้จะทิ่มกูใช่ไหมไม่แดกกูหรอกกูกระโดดทัน ใสๆนะฮะตรงนี้ เราสบายใจไปกับ เด็กชายลูฟี่เฮีย เฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะ เฮ้ยมึงเป็นใครเราก่อน เฮ้ยกูเห็นแวบๆอันนี้มันทำอะไรได้เนี่ย อ่ะ อืช อ๋อ อืช ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรขึ้นมาเลยนะฮะโยกเล่นนะครับมันเป็นที่โยกเล่นนะฮะเอาไว้แกล้งคนนะฮะตรงนี้ ถ้าดูเพลินๆนะฮะเหมือน เขาเรียกอะไรวะ ไอ้ข้าวเขียวๆอะที่มันชอบตำขายตามงานนะฮะนี่เลยนะฮะนี่นะฮะนี่ หลักการสร้างนะฮะมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ไปเล่นมันเลยไร้สาระไปกันต่อดีกว่าฮะ เราไปผจญภัยกันต่อดีอุ้ยแม่น้ำเกือบไปนะหลุมดักควายนะฮะนี่หลุมดักควาย ไป เสียงอะไรอะ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วพ้นไหมกูไม่ กูว่าแล้วเสียงอะไร นี่มันลูกไฟชัดๆ โห ภูเขาไฟปะทุนะฮะในนรก อุ้ย เกือบไป อ๋อพวกมึงนี่เอง พวกมึงมามึงจะต้องโดนกูเตะสักทีดีไหมมึงเป็นใคร มาแกล้งลูฟี่กูได้ไงฮะ มาโดนกูเตะสักทีดีไหม หนีไปไหน มาแล้ว มาแล้วมาด้วยความรวดเร็วแล้วจะหนีกูไปไหน มา เรามาวัดกันสักตั้งเป็นไงโอ้ยเหี้ยเอาศพมาคู่กูเลยเหรอ ศพมาคู่กูเลยใช่ไหม มึงคิดว่ากูโง่เหรอมากูจะมาฆ่ามึงอ่ะ เฮ้อ ฮ่า ไอสัตว์ตายสนิท ไอ้เหี้ย ตายไม่มีสาเหตุ เหี้ย อ๋อมึงผูกกับดักแกล้งกูใช่ไหมมึงเป็นใครอ่ะพวกมึงเป็นใคร ไม่ ตรงนี้หลบไงวะ ชิบหายแล้ว เอ้า โอ้โหนี่คือมหกรรมการตายนะฮะ การตายแห่งชาตินะฮะตรงนี้ จะมึงจะอย่างนี้ใช่ไหม ไม่แดกกูหรอก อุ้ย เฮียโดนได้ไงวะ โหลูฟี่กูหัวกระเด็นกิ้งลุ่นๆเลย ไม่เป็นไรนะฮะเรามีโอกาสแก้ตัวใหม่นะ โดนอีกแล้ว เฮ้ยหรือว่าเราต้องอยู่ตรงกลางวะ เราต้องอยู่ตรงกลางป่าวะ เพราะว่า มันไอ้นี่เนาะ มันเป็นแบบ ที่ควายสองฝั่งอะ นี่ไงเรากูลืมวิ่งกลับอีกแล้วลูฟี่กู นี่ถ้ามีแมว9ชีวิตนี่แม่งคงตายไป20ชีวิตแล้ว เฮียเฮีย ไม่พ้น ไม่ มา จะเอาจริงแล้วคราวนี้ มาเจอกันหน่อย อ้าวฮะน่ะเป็นไง เป็นยังไงล่ะโธ่กระจอกปีนหนีกูไปไหน จะกระโดดไปก็ใช่เหตุนะฮะมี2อันเลยนะฮะ จะกระโดดไปก็ใช่เหตุนะครับผมเราต้องนี่นะฮะเป็นทาซานเป็นทาซานอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเชือกเชือกเอ้ยมึงจะดึงหนีกูไปไหน เอาเชือกกูคืนมา อย่าไปง้อมันเราไปนี่ต่อ ไปฮะโอ้โหตอนนี้บรรยากาศมืดครึ้มนะครับหรือคือมีนะฮะ ไปครับไปกันต่อนะฮะการผจญภัยของเด็กชายลูฟี่กับโลกแคนดี้ใบใหญ่นะฮะจะเป็นยังไงนะฮะเราต้องไปลุยกันต่อเลยนะครับผม โยฮิโฮ คู เหี้ยมึงไปกินใครมามึงเอามาลอกเลยหรือ ก็ จมน้ำตายอีกแล้วน้ำตื้นยังจมเลย ลูฟี่เอ้ยโอ้ย เหี้ย นี่ขนาดกูจมแล้วนะ ไม่ไว้ชีวิตกูเลยเหรอ แอบนะครับแอบแอบ แอบ ไม่รู้หรอกเราอยู่ตรงนี้ ตายสนิท ไม่เว้น ตายแล้วทำไงดี รู้ละ ไอ้แมงมุมห้านี่มึงโดนตัดขาไม่เข็ดใช่ไหม มึงโดนตัดขาไม่เข็ดใช่ไหมอ่ะ มึงเจอซุปเปอร์กับดักอันนี้ละอุ้ย หยิบไม่ได้นะครับผม แม่งลากไม่ได้ อีสัตว์หัวหลุดอีกแล้ว อันนี้มัน ไอ้เหี้ยดุนได้ โง่ โง่เองกูโง่นาน โง่นานมากมันคือท่อนไม้นะฮะโอ้โหสังเกตตั้งนาน ตามมาเดตามมาเดตามมาเดตามมา แมงมุมหน้าโง่ นี่คืออะไร เห็นอย่างนี้นึกถึงสมัยเด็กๆนะฮะไม้กระดกหมากระดกนะฮะ ผมจะกระดกเล่นกับแมงมุมชิบหายแล้วอย่ากินกูเลยอย่านะ โดนแดกตามเคยนะฮะเป็นอาหารแมงมุมนะฮะโหเริ่มดังนี้เลย ไม่แดกล็อกเขาเนี่ย เฮ้ย ฮึบ ดีมากไปไปต่อ ไม่แดกล็อก ว้า รอละมาพร้อมละแมงมุม พร้อมละ กูพร้อมแล้วดีมากนั่นแหละเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายอีกแล้วไม่ ปีนขึ้นไม่ทัน แม่ในนรกนี่แมงมุมมันเยอะจริงๆไม่เป็นไรนะฮะเรามีโอกาสแก้ตัวเยอะนะฮะเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ลูฟี่นะฮะนี่คือการ เอาตัวรอดของลูฟี่จากเจ้าแมงมุมยักษ์นะครับผม มันจะตามไล่ล่าเราไปถึงทั่วล่า ทั่วฟ้าหรือทุกทิศ จากที่ใดนะฮะเราก็ต้อง หนีมันให้พ้นนะครับผมเจ็บคอนะฮะ เฮ้ยมันกระโดดยังไงของมึงวะ ปีนนี่ปีน เฮียตายอีกแล้ว นี่คือมหกรรมการตายแห่งชาตินะครับผม กูตายมาประมาณ 3 นาทีได้ละมั้ง โอ้ละเนาะดวงเดือนเอ่ย ได้โปรดนะช่วยข้านี้จากแมงมุมนรก ดวงมันอยู่ปลายเกินมันโดนไม่ได้อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค นี่มันต้องวิ่งก่อนโธ่ ไม่แดกล็อกไม่แดกล็อกไม่แดกล็อก ไม่แดกล็อก <laughs> โหสมน้ำหน้าโอ้ยเหี้ยโดดมา แมงมุมแม่งกระโดดได้ด้วย ฮึบ ไม่นะ อีกแล้ว ขี้วัวมาหาปลาอีกแล้ว เฮ้ยแมงมุมเชี่ยแล้วสองทาง ขาหักกันไปเลยทีเดียวเชียว ตาย ไม่บายไม่บายนะฮะเจ้าแมงมุม ลาก่อนลาก่อนตลอดชาตินะฮะเดี๋ยวเราอย่าได้มาเจอกันอีกเลยนะครับผม เจ้าแมงมุมน้อยลอยลำเจ้าจะมาทำอะไรกับข้าได้หรือไม่ เราไปผจญภัยกันต่อนะครับ ท่อนไม้อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ <coughs> เด็กชายลูฟี่ โห ตอนนี้ลมพัดแรงนะฮะภายในเกมนะฮะภายในนรกนะฮะโอ้โหลมพัดโกรกเลยนะฮะลมพัดแรงมาก ลูฟี่นี่จะเป็นยังไงนะฮะนี่มันเป็นพายุทะเลทรายหรือเปล่าวะเอ้ยไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะเราอยู่ในนรกนะฮะ หรือจะเป็นลมพายุจากใครเผาไร่อ้อยนะฮะก็ไม่เกี่ยวอีกนะฮะเราอยู่ในนรก แล้วต้องวิ่งดุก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 ไปนะฮะเฮ้ยพวกมึงเป็นใครอ่ะเสียงอะไรวะ อ๋อ ว่าไงอ่ะเจ้าแมงมุมตายหรือยัง รู้นะว่ามันยังไม่ตาย โอ้ย จะไปต่อไงดีวะเนี่ย สนิท ตายสนิท ถ้าตายน่าสงสารมาก เป็นกรรมเป็นกรรมแท้ๆ เอาไงต่อดีวะ ต้องใช้การแก้ปัญหาเช้านะฮะ ไม่โดน เราไม่มีทางให้หนีแล้วนะ แล้วเราก็ไม่มีทางให้ไปต่อเหมือนกันนะฮะเราจะไปต่อยังไงนะครับผมตอนนี้ อ๋อ ไป ไป ไอ้เคียดุนแมงมุม ดุนไม่ไป กระทืบขามันให้หัก หรืออย่างไร ลากมันมา มา หุยเหี้ยโคตรแรงมนุษย์ แบะเหี้ยขาดินได้เลยสัตว์ยักษ์แยง เหมือนก้อนขี้ควายอีกแล้วไป ดีมาก เหมือนแมลงกุนจีน้อยกำลังกิ้งก้อนขี้นะฮะเพื่อให้ ไปรวมกันเป็นก้อนใหญ่นะฮะแล้วก็กินขี้อย่างอร่อยอร่อยนะฮะ ลงไปซะเจ้าแมงมุม เลือดกระจายนะฮะเลือดกระจายนะครับผมฮึบมาเรามาต่อได้แล้วฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น อีกา กับเด็กหนุ่มในขุมนรก มึงมีบทบาทอะไรไหมเนี่ยไอ้สองคนเนี้ย นี่ไม่เกี่ยวนะฮะแล้วก็ไปตามทางของเรานะครับผม อีกแล้วนะฮะภาพซูมมาไกลแล้ว บรรยากาศน่ากลัววังเวงนะฮะ ไม่รู้นะครับผมขึ้นบันไดก่อนเลยนะฮะมันน่าจะเป็นทางเดียวที่จะไปต่อได้นะครับ เราต้องมาช่วยเด็กชาย คนนี้ก่อนฮึบ จะหล่นไหมนี่กู ปีนไม่ได้ด้วยเชือกขนุนจะขาดไหมเนี่ยโอ้ยจบ เฮีย อ๋อ กล้องนี้มันจำเป็นหรือเปล่ามันจะเป็นในภายภาคหน้าแน่ๆ เพราะว่า มันสูงตรงนี้อ๋อต้องใช้กล้องปีนนะฮะ ไปครับไปต่อลูฟี่การผจญภัยของนาย ในแกนรายนะกำลังเริ่มต้นแล้ว นี่ลงมาไหนๆหรือวะเนี่ย เฮียจมน้ำตายอีกแล้วมั้ง ไม่จมนะ โหตรงนี้จบเลยมีคนลอยตายระเนระนาด แล้วกูจะไปต่อไง ฮะอะไรนะ อ๋อ เข้าจุยละเข้าจุย เข้าจุยละ นี่ฮะมันจะเดินมาเป็นสะพานให้เราตรึเปล่าว่ายมาดีมากฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พลาด พลาดได้อย่างไรนะฮะ พลาดได้อย่างไร ใครโปรดรู้บ้าง นี่คือการ กระโดดกายกรรมนะฮะของลูฟี่เด็กชายหมวกฟางนะฮะ มันมาแล้วอุ้ยปุ๊บปุ๊บจับมันขึ้นจุ๊บปุ๊บไปต่อ ขอโทษด้วยนะนาย แล้วเหยียบหัวนายแรงเกินไปเปล่าขึ้นมาสิ ขอลากขึ้นมาได้ด้วยมึงน่าจะมีประโยชน์เอาไปด้วย เอาไปด้วย ถ้าลากมาได้แสดงว่ามีประโยชน์นะฮะ โอ้ เฮ้ย โอ้โห กูว่าแล้วมีประโยชน์จริงๆมึงฉลาดจริงๆเลยผมเนี่ย ฉลาดที่สุด ตัวเหี้ยอะไรนะ เบื่อ กลัวฮะ เฮ้ย นาย เป็นไงยังอยู่ดีไหมอ่ะอ้าวคุยด้วยไม่ได้ มาครับไปกันต่อนะฮะ เล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็น่ากลัวนะอุ้ย สะดุ้ง ตายเหี้ย ตายสนิทเลยสิ เออลูฟี่กู อ้าว ยุ่งเลย จะไปต่อไงดี นี่แสดงว่าตรงนี้ต้องมีตัวล่อนะฮะเราต้องไปหาตัวล่อก่อนนะครับผม นายอ่ะนายคนเมื่อกี้อ่ะ ช่วยมากับเราแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ นายอ่ะเดี๋ยวเราให้ขนมกิน ดีไหม ยังไงดีวะเนี่ย ยุ่งแล้วสิ ว่าต้อง รวดเร็วอ๋อ รวดเร็ว อ้าว อ้าว เวรกรรม ทำไมนี้ไม่เร็วด้วยวะ รวดเร็วเฮ้ยรวดเร็วดีมาก อ๋อ อันนี้แสดงว่าตรงกลาง คือสวิตช์พอผมเห็นมันยุบมุบ กูไม่ได้โง่ไม่แดกล็อกตอนเนี้ย ตรงกลางคือสวิตช์ใช่ไหม กูไม่เหยียบนั่นนะ ไม่ได้แดกกูล็อก โอ้ยเพลงอย่างนี้ กูกลัวนะ เฮ้ย มึงจะยิงกูทำไม กูทำอะไรผิด ควาย ตายเลย เฮ้ยมึงจะยิงกูทำไมเนี่ยกูทำอะไรผิด อ้าว เพอเพอเพอ เพอละเพอละ เริ่ม power เพอเพอละเบอร์เบอร์ละ เฮ้ยว่องไว ไปนะฮะตอนนี้เราว่องไวนะฮะ อย่าไปเหยียบนะฮะมันคือสวิตช์เอ้า ว่าจะไปเหยียบแล้วเชียว มันเป็นสวิตช์ ว่องไวครับ ว่องไวไปฮะ อย่าไปเหยียบนะฮะอย่าไปเหยียบเหยียบอีกแล้ว ต้องตั้งใจกระโดดหน่อยตรงนี้ ไปครับ อุ้ยโอ้ปุ๊บชุบมาว่องไวฮะ ตรงนี้ว่องไวนะฮะ ว่องไวนิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้ยืนได้ครับ มันไม่หล่นมาทับหัวหรอก แต่ว่าต้องใช้ เอา มหากรรมการตายหมู่ ได้โปรดยืน 5 นาทีเพื่อไว้อะไรให้กับตัวละครผมด้วยนะฮะ มันตายบ่อยเกินไปละ ไว้อะไรกับลูฟี่ด้วยนะครับผม ตอนนี้การผจญภัยของลูฟี่นะฮะ ในโลกแคนดี้นะฮะ ว้าย กูเข้าใจแล้วว่ามึงจะต้องวิ่งมา แล้วก็นี่ กูรู้พวกมึงโง่ มึงจะต้องตายตรงนี้แหละ นั่นไง นี่ แล้วอีกตัวต้องตายตรงนี้ โอ้ย สมหน้า ไอ้พวกโง่ ไอ้พวกไม่ฉลาด <laughs> ข้าชนะเจ้าแล้ว <laughs> ไอ้พวกโง่นะฮะ พวกโง่ก็จะต้องตายนะฮะ แล้วถ้าผมกระโดดพลาดนะครับ ผมจะเป็นพวกโง่แบบนั้นนะฮะ แต่ผมไม่พลาดนะฮะ คราวนี้นะฮะ เพราะผมฉลาดนะครับผม ก็ ติดตามกันต่อ part หน้านะครับ กับเกม Limbo นะฮะ การผจญภัยในขอบนรกของลูฟี่นะฮะ หนูน้อยหมวกฟางลูฟี่กับการผจญภัยโลกแคนดี้ในนรกนะฮะ ว่า part หน้าจะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ